กราบนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยกราบนมัสการพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลครับ สวัสดีครับผมนายจีรศักดิ์ ชื่นพระกลางครับ สาเหตุที่ผมมาเรียนครูสมาธิ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมฝึกอยู่ที่บ้าน แล้วก็ฝึกตาม YouTube ฝึกตามความเข้าใจของตัวเอง เนื่องจากว่าผม ไม่อยากเกิดอีก ผมอยากเกิดให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าบางทีเรามองไปตรงไหนมันก็มีแต่ความทุกข์ เราเห็นความทุกข์ของตัวเราเองเห็นความทุกข์ของคนรอบข้าง เห็นความทุกข์ของสังคม เห็นความเห็นแก่ตัวของคนทั่วๆไป มันเลยทำให้เราแบบ ไม่อยากเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ ใช่ไม่อยากเจออีก ก็เลยหาทางหลุดพ้นของตัวเอง ซึ่งก็คิดว่าการหลุดพ้นที่เราจะทำได้ ด้วยตัวเองก็คือ การศึกษาธรรมะ การฝึกสมาธิฝึกวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้เราหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ครับ แล้วก็ เวลาก่อนที่ผมมาเรียนเนาะ ผมก็ ทำตามความรู้สึกของตัวเองสิ่งที่ได้มันก็ได้ความสงบมันก็ปล่อยวาง สิ่งต่างๆบ้าง แต่พอเรามาเรียนแล้วเราศึกษาจาก หลักของพระอาจารย์หลวงพ่อ จริงๆแล้วหลักการปฏิบัติ มีหลายครูบาอาจารย์ แต่ละครูบาอาจารย์ก็จะมีหลักปฏิบัติที่ไม่เหมือนกันแต่ก็จะมีแก่นของการปฏิบัติที่มันเหมือนกัน เราก็จับแก่นของแต่ละครูบาอาจารย์ซึ่งมันเหมือนกัน พอมาฝึก หลักของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง มันเป็นหลักง่ายๆที่เราทำได้โดยที่เราไม่ต้องไป คือบางครั้งการฝึกอานาปานสติมันจะต้อง ตามลมหายใจ ดูกิริยาอาการของร่างกาย แต่ของพระอาจารย์หลวงพ่อจะให้เรา อยู่กับตัวของเราเอง ไม่ได้เอาจิตไปจับที่อื่นแต่จับที่ฐานของจิต คือตัวของเราเองอยู่ในตัวของเราเองไม่ได้ให้เราเอาจิตไปข้างนอก การที่เราไม่เอาจิตออกไปข้างนอกมันก็ทำให้แบบ เราอยู่กับตัวเองเรามีสติอยู่กับตัวของเราเอง สติมันจะเกิดขึ้นเร็วเพราะว่าเรารู้ตัวของเราเอง ก็ทำให้เราปล่อยวางสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ หลังจากฝึกจบ ถามว่าได้อะไร สิ่งที่ได้ก็คือ เราปล่อยวางกับสิ่งรอบข้างได้มากขึ้น เราไม่สนใจกับสิ่งที่มันมายั่วยุกับตัวเรา เราก็ปล่อยมันไป ก็ช่างมัน ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ยินดีกับเขา แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่เอามาใส่ใจ มันทำให้เราปล่อยได้ง่ายขึ้นครับ สุดท้ายอยากขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่ท่านเมตตาเขียนมาเป็นหลักสูตรให้คนทั่วไปได้ฝึกปฏิบัติ ขอขอบคุณอาจารยสาทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตาเสียสละเวลามาอบรมสั่งสอนถ่ายทอด วิชาครูสมาธิให้กับพวกเราทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงเสื้อสีฟ้าทุกท่านนะครับ ที่คอยดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ